สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้ากระป๋องอยู่ที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งเป็นที่ทำงานของป้ากระป๋องเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นซุ้มดนตรีนะคะ มีปอมนะคะ แล้วก็มีคุณครูทั้งศูนย์เด็กนะคะ เรามาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่เช้าเลย ก็ถ้าวิ่งเสร็จแล้วก็แวะมา
อ๋อ ค่ะ
หยิบกบ เข้าจังหวะกับเราได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล นี่ทีมอะไรเอ่ย ทีมอะไรเอ่
ทีมอะไรทีมไทยโมเดลค่ะ
ย ว้าว ไทยโมเดล
ใช่ค่ะ
ค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันคืออะไร มันคือโปรแกรมการส่งเสริมพัฒนาการเด็กพิเศษค่ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะในกลุ่มออทิสติก
อ๋อ
โดยเน้นในเรื่องของพัฒนาการอารมณ์สังคมและก็เน้นสัมพันธภาพภายในครอบครัวระหว่างเด็กกับผู้ดูแลค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ดีมากๆเลย
ใช่ วันนี้เราก็มีทั้งหนังสือที่เกี่ยวกับความรู้ในการส่งเสริมเด็กนะคะ3ฉบับ
ค่ะ
แล้วก็มี อันนี้แจกฟรีค่ะ เป็น QR code ที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดได้
โอ้ ใครสนใจก็เข้าไปใน QR code นี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอ่อนค่ะ
สำหรับโอกาสของน้องๆเด็ก
ค่ะ
ที่
ว้าว อันนี้นะคะก็เป็น
ถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนั่นเองเนาะโดยที่ครอบครัวเป็นน้องๆเด็กพิเศษเขาสามารถที่จะเข้ากับโครงการของเรายังไงได้บ้างครับน้องโอ๊ต
จุ่มน้องหมี ว้าวน่ารักมากสวัสดีค่ะ
ก็คือตอนนี้ โครงงานที่ทำอยู่อะครับโรงเรียนต่างๆได้มา
นี่นะคะเป็นงาน
volunteer พวกนี้ครับคิด ว่าจะ
Run Together for Autism นะคะหรือว่าวิ่ง
มากสุดนะครับก็ถ้าอยากมาช่วย volunteer ก็ได้ติดต่อ
ด้วยกันรันเพื่อน้องค่ะทุกคน
Instagram ได้เลยครับก็
เยี่ยมมากและหญิงประเภท Family Run ระยะ
สวัสดีครับ
2 กิโล
อันนี้ทีมอะไร
Overall ค่ะจับมือวิ่งชัยจะได้รับรางวัลด้วยแล้วก็ในวันนี้นะคะ
เป็นนักบินว้าวไหนไหนนักบิน
นักวิ่งค่ะยังมีสิทธิ์ได้รับรางวัล Top 50 คือนักวิ่งที่จะเข้าเส้นชัยในอันดับที่
อ๋อ อันนี้เขามีโดรนด้วย อันนี้คือโดรนเหรอโดรนอยู่ไหนอะ
1 ถึง 50 ในแต่ละระยะโดยแยกชายและหญิงนะคะจะได้รับเป็นหมอนที่ระลึกน่ารักน่ารักมากๆเลย
ว้าว อันนี้คือเหรียญนะคะทุกคน
ซึ่งสามารถมาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่บริเวณด้านข้างได้นะคะสำหรับประเภท Family Together Run ค่ะ จับมือวิ่งเข้าเส้นชัยมาแอบดูด้านหลังได้แต่ว่าตอนนี้นะคะน้องโอ๊ตนอกจากรางวัลจะอยู่ด้านหลังเวที
ดู ป้ากระป๋องได้เหรียญขนาดนี้นะคะทุกคน อันนี้คือเหรียญ Run Together for Autism นะคะทุกคน อันนี้ทำอะไรเหรอคะ
อันนี้ร้อยเป็นร้อยลูกปัดค่ะพวงกุญแจแล้วก็ไอ้นี่ เลือกตรงนี้ได้ค่ะ นี่เลยหยิบได้เลยค่ะ
อ๋อ
ได้เลยได้เลย
หมายถึงแจกให้ฟรีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ร้อยแต่ว่าที่จะร้อยกับลูกปัด แต่ว่าถ้าจะหยิบตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงถุง
ว้าวน่ารักมาก
ทำได้นะคะ
อันนี้นะคะเขาก็จะสอนในการตกแต่งแคคตัสนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีการเรียกรวมพลค่ะ
น่ารักมากเลย
ในระยะ Fun Run 5 กิโลนะคะ วิ่งที่ ลงไว้ในระยะมินิมาราธอนนะคะ ยังไม่ได้วิ่ง ตอนนี้คุณสามารถวิ่งได้แล้วนะคะ
ว้าว น่ารักมาก
สำหรับการถ่ายภาพจากทางพิกมีค่ะ เรามีเป็นแบบแพ็กเกจเหมา smoke มีเอฟเฟกต์โอ้โหสวยงามมาก
อันนี้เขาแจกน้ำนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ้าวพี่โต๊กสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อยู่อะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไร
อันนี้บริการโจ๊ก
เอาโจ๊ก แต่โจ๊กยังไม่ได้ต้มนี่นะอ๋อนู่นใช่ไหม <laughs> ยังใช่ไหมโอเค
เรามีกับ
ว้าว นี่ก็จะมี
วิ่งดีๆแบบนี้แล้วก็
ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะทุกคนแล้วก็ไอศครีม
เราได้หารายได้ค่ะในการสนับสนุนกับโครงการดีๆเพื่อเด็กๆพิเศษ
ว้าว
และก็ผู้ครอบครัวของน้องๆเด็กพิเศษนะคะจะได้มีความรู้อย่างถูกต้องและถูกวิธีที่สำคัญค่ะเรายังมีกับตัวเป็นการ์ดซึ่ง
ซาลาเปา นะคะแล้วก็กะหรี่ปั๊บ
จะเป็น QR code ที่ให้ความรู้กับคุณพ่อและคุณแม่
อ้าว สาวๆว้าวสวัสดีอยู่แผนกแจกน้ำเหรอ
อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีโค้ดด้านล่างโค้ดที่ 2 ค่ะ
ว้าวสู้ๆอันนี้คือกล้วยหอม
จะเป็นโค้ดทบกับ ทางโครงการของ Beyond the Spectrum นะคะซึ่งจะมี
แล้วก็แลคตาซอยนะคะ
กับโค้ดได้ในแต่ละโซนที่บูธกิจกรรมได้
อันนี้ก็คือข้าวมันไก่
ใช่ครับ
เลยนะคะ
ว้าว มีไก่ทอด
เหลือเวลาอีกประมาณ 7 นาทีค่ะ
แล้วก็ไก่นึ่งด้วยค่ะ วิจะ7 นาทีแล้ว
อีก 7 นาทีอ่ะตอนนี้โซนด้านหน้าถ่ายภาพก็อยู่เดี๋ยวขอ
โซนนี้ก็จะเป็นแบบขายอุปกรณ์การเล่นกีฬาการวิ่งรองเท้าหมวกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
จุดรับรางวัล 50คนแรก
อ๋อ ว้า อันนี้มันเป็นอะไรเหรอคะ
หมอนค่ะ
หมอนอิงเหรออุ้ยแล้วจะแบกกลับยังไงล่ะนี่
ชนะนะคะ
<laughs> นั่นน่ะสิ จุดฝากของ ว้าว สวัสดีค่ะ ว้าว นี่อยู่ฝากอะไร เอาอยู่จุดฝากของ5 กิโล ไม่มี
ฝากอะไรไหมคะบ้านและที่ดิน
ไม่มีอะไรฝากเลย <laughs> ร้านนี้อ่ะ อันนี้ก็ฝากของเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะอันนั้น3 กิโลค่ะ
อ๋อ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นแบบห้องน้ำใช่ไหมอ๋อ โอเค นี่คือของรางวัลที่นักวิ่งจะได้นะคะทุกคน
ถ้าสมมติว่าหนูวิ่งได้
อันนี้ชาย 10 กิโล หญิง 10 กิโลค่ะ
ประเภทฟันรัน 5 กิโลเมตรค่ะ
อันนี้ชายกับหญิงนะคะสำหรับ 5 กิโลเมตร อันนี้ครอบครัวค่ะทุกคน กำลังวอร์มแล้วค่ะทุกคน
3 2โอเคครับค่อยๆก้าวเท้าครับ ขวามาและสลับ
ว้าว
ซ้าย มา ขวาดีครับ ซ้าย ขึ้น ขึ้นใช่ครับ ขึ้น ขึ้นดีครับ ขอสี่เสี้ยวอ้าว
ว้าว
4 3
ตอนนี้นะคะ 10 กิโลเมตรกำลังจะวิ่งนะคะทุกคน
ในระยะมินิมาราธอน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ปล่อย
เป็นผลดีต่อจิตใจเพราะกิจกรรมครั้งนี้ที่เราจัด ได้เห็นความสำคัญถึงการพัฒนาในเด็กภาวะออทิสติก ให้เด็กได้มีพฤติกรรมต่างๆดีขึ้น ฝึกความพร้อมเบื้องต้นอย่างถูกวิธีรวมไปถึงทำให้ครอบครัวมีความเข้าใจแนวทางในการช่วยเหลือเด็กออทิสติก ในการดูแลได้อย่างถูกต้องตั้งแต่แรกและต่อเนื่อง กระผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนและร่วมมือในการจัดกิจกรรมนี้ได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
อีก15 วินาทีค่ะทุกคน 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปแล้วค่ะทุกคน เริ่มออกแล้ว ตอนนี้วิ่งมาได้ 1.17 กิโลแล้วนะคะทุกคน ร้อนมากเลย เหงื่อเต็มเลยค่ะเมื่อคืนฝนตกหนักมากตอนนี้พื้นถนนก็ยังเปียกอยู่เลย ดูน้องๆมาช่วยบิว สู้ไม่ไหวแล้ว ว้าว ขอบคุณค่ะ น้องๆจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะ เขามาแจกน้ำ ตรงนี้อยู่ คณะวิศวะแล้วนะคะ ถนนเปียกมากมากเลยเช้านี้นึกว่าฝนจะตกอีก วันนี้ก็แค่เอาชนะ ไม่ให้หยุดวิ่ง นะคะ แต่ร่างกายครั้งนี้ไม่ค่อยไหวเลยค่ะทุกคน ออกกำลังกายได้แค่ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆเอง 5 กิโลตรงไป
10 โลเลี้ยวซ้าย
ครับ ครับผม ว้าว ถึงอาคารจอดรถตรงนี้นะคะมีสตาร์บัคด้วยทุกคน มาถึงคณะวิทยาศาสตร์อยู่ตรงนี้นะคะ เจอน้องๆสถาบันแจกน้ำอีกแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวจะเป็นลมแล้วเนี่ย ว้าวขอบคุณค่ะ
ตรงจุดกลับ
นี่ค่ะอาคารจอดรถ ก็มีการเก็บตังค์นะคะข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถชั้นใต้ดินด้วย ข้างบนเป็นห้องประชุมมีสตาร์บัคมีร้านอาหาร ว้าว ต้องหยุดแล้วค่ะทุกคน เหนื่อย เดี๋ยวนะ เขาให้อ้อมไปทางไหนอ๋อ อ้อมไปทางอาคารสิทธาคารตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมหิดลสิทธาคาร ก็ ใช้เป็นที่ จัดรับปริญญาจัดแสดงดนตรีปฐมนิเทศ แล้วก็กิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยนักศึกษาและบุคลากร มีจัดคอนเสิร์ตที่นี่บ่อยมาก ก็เป็นวงออเคสตราเลยจากต่างประเทศด้วยแล้วก็ นักศึกษาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะคะ บรรยากาศร่มรื่นนี่เขาจะต่อ ระหว่างที่จอดรถนะคะเดินมาตรงนี้ได้ มี2จุดนะคะจุดนี้กับจุดนู้น เดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศของสิทธาคารนะคะ ออกแบบสถาปัตยกรรมสวยมากค่ะ ค่ะอาคารมหิดลสิทธาคารนะคะสวยตอนนี้อยู่ในระหว่างปรับปรุงค่ะ มาถึงน้องแล้วนะคะ เข้ามาสวนสมุนไพรแล้วค่ะทุกคน โอ้เข้ามาตรงนี้นี่เย็นร่มรื่นมากเลย โอ้ก็ยังชั่ว ตรงนี้เป็นต้นไม้ค่ะ อากาศเย็นมากๆก็ยังชั่วหน่อย หายใจได้สบายขึ้น ว้าว ขอบคุณค่ะ ค่ะจะเป็นลมแล้วค่ะ ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวค่ะทุกคน ว้า แบตก็จะหมด นี่ Family นะคะเด็กๆ3 กิโล น่ารักมาก ว้าว น่ารักจริงๆ เสร็จแล้ว ครับ ว้าว ถึงแล้ว
ได้เครื่องของเช่นแอมโมเนียอยากจะได้อุปกรณ์ในการให้เราสดชื่นไปเติมพลังได้นะคะอาหารเช้าพร้อมให้บริการค่ะ
ว้า ว
แล้วก็มีเป็นจุดบริการของหน่วยพยาบาลนะคะจะอยู่แถว
ว้าว
ใกล้กับกองอำนวยการด้านข้างนะคะ สามารถหาเจ้าหน้าที่ได้เลย
ว้าว
กับพี่เจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ
ว้าว
โอ้โห
ว้าว
ชอบเสียงเชียร์มากเลย
ว้าว
นะคะนอน 18 ชั่วโมงนะคะ พลังเยอะมากเลย
เย้
มาแล้ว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 429มาแล้วขอเสียงกรี๊ดให้429
ขอบคุณค่ะ อะไรคะอาหาร เวลานี้นะคะ โอเคค่ะมารับรางวัล เซ็นชื่อ อ๋อตรงไหนเอ่ยอ้าวนี่เขามีชื่อให้ด้วยนะคะทุกคนเซ็นตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะคะ ว้าวสวยสวยสวย ว้าว นี่คือหมอนนะคะทุกคนที่เราได้รับรางวัล